ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วง AEC Plus กับเกษมสันต์พบกับอาจารย์เกษมสันต์อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรุ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็ก่อนที่จะไปคุยเรื่องของสีหนุวิลล์นะคะวันนี้เราก็ยังคุยกันเรื่องของนี่เลยค่ะการสัมมนาแจกพัดแต่ว่าสัมมนาในคราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาจองได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
แจกพัด ครับสองเรื่องอันที่หนึ่งไปเล่นสนุกในแฟนเพจเกษมสันต์ AEC ก็ได้รับพัดใบจากสีสันสวยๆตรงนี้ห้าท่านนะครับหมดเขตวันนี้ละนะครับวันสุดท้ายพรุ่งนี้จะประกาศส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะห้าท่าน อืม ค่ะ
สัมมนาครับวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ บี ซี Tero บริษัท เอ ซี Consult Connect แล้วก็รายการเรารายการข่าววันใหม่เนี่ยร่วมกันครับจัดสัมมนาพาโอกาสธุรกิจ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทยบุกเมียนมาฟรี
อืมค่ะ
ฟรีแล้วคนที่มาพูดเนี่ยตัวจริงทั้งนั้นนะครับนอกจากจะมีผมไปเล่าเรื่องเมียนมาแล้วเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ยังจะมีประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมาคุณปณิธานปวะโรรานวิทยาคนนี้เก่งมากนะครับและอีกสองท่านนี้เป็นตัวจริงเป็นนักธุรกิจไทยที่ไปประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ อืม
ที่เมียนมาคุณทวีศักดิ์วิษณุโยธินและคุณกฤษอึ้งวิทูลสถิตรับรองว่ารู้ทุกเรื่องที่อยากจะรู้นะครับฟรีวันวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นก็ไปจองที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
WebSite ของข่าววันใหม่ ดอท คอมได้หรือโทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ ค่ะโทรศัพท์ก็เป็นเบอร์โทรที่ตามที่ขึ้นมาที่หน้าจอนะคะสามารถโทรได้เลยค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ สามเก้าเก้าเก้านะครับศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ สามเก้าเก้าเก้าเลขเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ ห้าสี่ห้า แปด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 โทรศัพท์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองได้เลยฟรีครับ
ค่ะ จองได้นะคะฟรีค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานก็เราเสนอเรื่องของออสเตรเลียนะคะวันนี้ก็จะเจาะเป็นเมืองเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเลยนะคะของเขาเลย
ครับ เมลเบิร์นนี่ถูกโหวตว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกเมืองหนึ่งนะครับมีรายงานพิเศษเรื่องนี้เชิญชมครับ
ค่ะ
เมลเบิร์นได้รับรางวัลเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลกถึง สี่ ปีติดต่อกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยการจัดอันดับของ The Economist Intelligence Unit หน่วยงานที่วิเคราะห์เศรษฐกิจของนิตยสารชื่อดังระดับโลก The Economist เมลเบิร์นเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศออสเตรเลีย รองจากนครซิดนีย์ มีประชากรประมาณ สี่ล้านสามแสนห้าหมื่น คน และถูกก่อตั้งขึ้นเป็นเมืองหลวงของรัฐวิคตอเรียในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เมืองเมลเบิร์นนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่สีเขียวของต้นไม้เต็มไปหมด อีกทั้งยังตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำยารา ด้วยทัศนียภาพที่สวยงาม บวกกับอากาศที่สดชื่น และความร่มรื่นของสวนสาธารณะ เมืองนี้จึงได้รับขนานนามว่า Garden City ซึ่งสวนสาธารณะที่ได้รับความนิยมก็จะมีฟิตซ์รอยการ์เด้นสวนสาธารณะสไตล์อังกฤษยุควิคตอเรียที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี บรรยากาศสวนแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้อายุเก่าแก่ น้ำพุ รูปปั้นสลักแบบยุโรป และดอกไม้นานาชนิด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวออสเตรเลียนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายกันค่ะ อีกที่หนึ่งที่ก็คือ Royal Botanic Garden สวนพฤกษศาสตร์ที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลก ตั้งอยู่ข้างแม่น้ำยารา ชาวออสเตรเลียจะนิยมพาครอบครัวมาปิกนิก หรือพาคู่รักมาเดินเล่นกันบนสนามหญ้า ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้หายาก และพืชพื้นเมืองแปลกๆของออสเตรเลียนับพันชนิด หรือจะมาเฝ้าดูหงส์ดำว่ายน้ำอย่างสง่างามก็ได้นะคะ เมลเบิร์นไม่ได้มีดีแค่สวนสาธารณะและอากาศดีเท่านั้นนะคะ แต่เมลเบิร์นยังเป็นเมืองแห่งศิลปะ ที่มีการผสมผสานความแตกต่างของวัฒนธรรมไว้ด้วยกันเป็นอย่างดี อย่างที่ Federation Square เมลเบิร์นยังเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักช็อปที่มีแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ มีตั้งแต่แบรนด์ดังไปจนถึงห้องเสื้อธรรมดา นอกเหนือจากนั้น ถนนสายหลักทุกสายจะเต็มไปด้วยร้านอาหารที่มาจากทั่วทุกมุมโลก หรือถ้าใครอยากจะไปดื่มด่ำลิ้มรสไวน์ก็มีโรงบ่มไวน์ให้เลือกมากมายค่ะ สาเหตุที่เมืองเมลเบิร์นได้รับรางวัลเมืองน่าอยู่ที่สุดในโลก ไม่ใช่เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม หรืออากาศดีเท่านั้นนะคะ แต่เพราะค่าแรงที่เมืองเมลเบิร์นนั้นสูงมาก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่าแรงขั้นต่ำสำหรับงานประจำในออสเตรเลียอยู่ที่ประมาณ สิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมง หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบสอง บาทต่อชั่วโมง แม้กระทั่งค่าแรงต่อสัปดาห์ที่สูงถึง หกร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสองร้อย บาทต่อสัปดาห์ นอกจากค่าแรงที่สูงจนเหลือเชื่อแล้ว การทำงานล่วงเวลาในวันเสาร์จะได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราจ้างปกติ และวันอาทิตย์จะเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเชียวนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่เมลเบิร์นได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดของโลกค่ะ
ค่ะเมลเบิร์นก็เป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็น่าพักผ่อนอีกเรื่องหนึ่งน่าน่าจะไปเรียนศึกษาด้วยเพราะว่ามีมหา
ดรรุ่งก็ชอบใช่ไหมครับ
ชอบมากค่ะเคยเคยไปสัมมนานั่นในช่วงอาทิตย์สัปดาห์
จริงๆใน ASEAN บวกหกเรามีที่อยู่ที่เที่ยวที่ทานเยอะแยะนะครับ
ค่ะ ใช่
รักกันไว้เนี่ยประเทศไทยจะไปได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ค่อยๆรู้จักเพื่อนบ้านกัน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะวันนี้ก็จะมาต่อคุยเรื่องถึงเจาะลึกสีหนุวิลล์ที่กัมพูชานะคะอาจารย์ค่ะ
กลับมาที่สีหนุนะครับ พูดไปหลายท่านเมื่อวานนี้ผมเอาภาพ
ค่ะ
ที่เป็นเกาะซงซา
สวยมากๆค่ะ
สวยมากๆเหมือนมาลดีฟนะครับลงไปในทั้ง Facebook ตัวเองทั้งแฟนเพจโอ้โห ยอดไลค์ถล่มทลาย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนถามเยอะว่าไปไงไปง่ายมากครับ
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
ขับรถไปเองยังได้เลย
ขับรถไปนี่คือเราไปทางตราดทางจันทบุรีใช่ไหมคะค่ะ
นะครับ ใช่แล้วทะลุชายแดนตราดนะครับกรุงเทพตราดก็สามร้อยกว่ากิโลเมตรสองสาม
อืม
ชั่วโมงถึงแล้วนะครับนอนค้างตราดสักคืนหนึ่ง
ค่ะ เอ
สบาย นะครับแต่ก่อนเอารถออกเนี่ยก็ไปทำทะบงทะเบียนให้เรียบร้อยซึ่งนี้ทำง่ายสะดวกทำใบขับขี่ให้เป็นสากลซะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขับข้ามไป
อืม
จากกรุงเทพไปถึงสีหนุวิลเนี่ยประมาณสามร้อยกิโลนิดๆสองสาม
อืมแต่
ชั่วโมงถึงแล้วครับเรียบร้อย
แต่ว่าจากนั้นที่จะไปเกาะตรงนั้นเนี่ยไปยังไงคะอาจารย์
ตรงท่าเรือนั่งสปีดโบ๊ท
ค่ะสปีดโบ๊ทคือเรือด่วนไปเลย
สี่สิบนาทีก็เหมือนเหมือนท่าเรือท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยนะครับ
โอ้โห เหมือนเราไปพัทยาอย่างนี้เลยใกล้ๆ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเพียงแต่ว่าจอ้งแล้วหาดมีเยอะแยะไปหมดนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยบาทราคาที่พักนะครับจนกระทั่งถึงหลักหมื่นหลักแสนก็แล้วแต่ว่าเราเลือกที่ไหน
โอ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คือ มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ก็คือใช้ตามนั้นนะคะพักตามนั้นค่ะ
ได้เต็มที่เลยเต็มที่เลยครับทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นความสำคัญนอกจากการท่องเที่ยวทางทางเลของสีหนุแล้วนะครับท่าเรือน้ำลึกของสีหนุก็เป็นความหวังทางเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ของสีหนุวิลและของประเทศกัมพูชามาดูกันครับว่าท่าเรือนี้สำคัญอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยกัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่มีท่าเรือน้ำลึกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแผนจะสร้างเรือท่าเรือน้ำลึกเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันถึงที่เที่ยวซกคาบีชออเชเตลบีชอยู่แถวนี้
อืม แถวแถวนี้แถวแถวนี้หมดนะคะค่ะ
เนี่ย นะครับแล้วท่าเรือที่ดรรุ่งถามว่าไปไงเนี่ยอยู่แถวนี้ครับ
หน้าอยู่ตรงนั้น
เนี่ยอยู่แถวนี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดกันตรงนี้มีชายหาดเล็กๆไม่มีชื่อตรงนี้แต่ชื่อน่ารัก
อืม ค่ะ
Serendipity Beach
โอ้ชื่อน่ารักด้วย
Serendipity หมายถึงการบังเอิญอย่างโชคดีน่ารักมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพ่ราะนั้นนั่งเรือไปก็เกาะตรงนี้แต่ส่วนท่าเรือน้ำลึกที่เราจะพูดคุยกันอยู่ตรงนี้
ค่ะ ใช ค่ะ
เป็นท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียว
อืม
ของกรุงพนมเปญของกัมพูชานะครับแล้วก็เชื่อมโยงตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับแหลมฉบังของเรา
ค่ะ ใช่ระยองของเรา
นะครับ แล้วก็ การเดินทางจากท่าเรือนี้มาพนมเปญ
ค่ะ
ก็สองร้อยกว่ากิโลเมตร
อืม
ไปกรุงเทพก็สามร้อยกว่ากิโลเมตรประมาณสี่ร้อย
ค่ะ โอ้ค่ะ
สะดวกมากนะครับเข้าถึงตรงนี้จะเป็นท่าเรือท่าเรือนี้สำคัญอย่างไร
อืมค่ะ
ท่าเรือตรงนี้นอกจากจะขนเรือที่เป็นคอนเทนเนอร์สินค้าคอนเทนเนอร์นะครับส่งไปที่ไหนก็ได้ดูนะครับนี่สีหนุวิลอยู่ตรงนี้เล็กๆอยู่ตรงนี้
นี่เลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ
นะครับนะครับชายแดนตราดที่ว่ามาขับรถเลาะมาเรื่อยผ่านเกาะกงมาเรื่อยมาอยู่ตรงนี้
อืม
ท่าเรือนี้สามารถเชื่อมโยงกับท่าเรือแหลมฉบังมาบตาพุดนะครับมาเชื่อมกับท่าเรือโฮจิมินห์
ค่ะ โอ้โห
นะครับมาออกทางเนี่ยช่องแคบมะละกานี่เป็น
สิงคโปร์อีกนะคะ
นี่เป็นช่องทางการขนของทางเรือที่ใหญ่ที่สุดนี่นะครับนี่เขาเรียกว่าช่องแคบมะละกามาทางนี้
อื มค่ะ ค่ะ อาจารย์คะมองตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยตอนนี้ไอ้ไอ้ท่าเรือของเขาเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วคะอาจารย์
ไปทางอียูได้หมด เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับค่อยๆพัฒนามาหลายปีเต็มทีช่วงมีช่วงหนึ่งซึ่งกัมพูชามีสงครามกลางเมืองมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีการรบราก็ชะงักไปตอนนี้สำเร็จหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไปถึงเฟสห้าและกำลังขยายต่อนะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื ม
การขนของจบหมดครับไปฮ่องกงไปจีนไปญี่ปุ่นได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เชื่อมต่อได้เรียบร้อยค่ะ
ตรงนั้นไม่พอวันนี้ขนได้เฉพาะคอนเทนเนอร์เร็วๆนี้
อืม ค่ะ
เรือที่ขนเป็น bulk สินค้าเกษตรทั้งหลายที่ไม่ใส่คอนเทนเนอร์ก็จะมาขนที่นี่ได้อีกเพราะฉะนั้นจากเดิมสินค้าเกษตรกัมพูชาซึ่งเคยต้องมาใส่แหลมฉบังในการส่งออกต่อไปไม่ต้องอีกแล้ว
อ่า โอ้โห ไม่แล้ว
ที่สำคัญไปกว่านั้นดร.รุ่งครับท่าเรือตรงนี้ยังใหญ่และน้ำลึกพอที่จะรับเรือท่องเที่ยวที่ว่าครูซใหญ่ๆที่มากันหลายพันคนเป็นโรงแรมมาฮือมาสูงยี่สิบชั้นอะไรมาเนี่ยมาที่นี่ได้แล้วพอลงพอลงที่นี่ปั๊บ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้โห ค่ะ เป็นแบบ เรือสำราญหรูหราใช่ไหมคะ
ใช่พอจอดเทียบปั๊บไปเที่ยวไหนต่อก็ไปเที่ยว
อืม
เกาะซงซาเกาะรองเกาะงูที่บอก
เมื่อวานนี้เองค่ะ อืม
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
คณะ
ค่ะ
สภาธุรกิจไทยกัมพูชานะครับซึ่งนำโดยท่านประธานชนิดชาญชัยนรงค์นะครับก็พาไปประชุมเนี่ยครับนี่เราไปดูท่าเรือ
ค่ะ อืม
จริงๆเลยมีความทันสมัยก็จริงๆเข้ามาดูต้นแบบจากแหลมฉบังบ้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับยังใหญ่สู้ไม่ได้อะไรสู้ไม่ได้แต่ว่าก็มีพัฒนาการที่ดีนะครับไปประชุมตัวประธานหรือตัว
อืม ค่ะ อืม
chairman กับ ซี อี โอ
ค่ะ
ของท่าเรือกรุงศรีอนุวิลก็มาดูแลนะครับคุณฉุนก็มาดูแลมาอธิบายความเราอย่างดีเรียบร้อยนี่คือภาพที่เห็นแล้วก็เติบโตทุกปีทุกปี
อืม ค่ะ โอ้โห
วันนี้จะเป็นจุดหลักของการขนของเขาเลยตรงนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสีหนุวิลมีมากกว่าการท่องเที่ยวเป็นเมืองซึ่งซึ่งสองเฟสและในเขตนี้นะครับตรงท่าเรือตรงนี้นะครับเขามีเขตเนี่ยครับเป็นการไปประชุม
ค่ะ อืม
present ข้อมูลอย่างดีเลย
อืม
นะครับทีมท่าเรือของ
ใช่เขาก็จะมี
สีหนุวิลก็มา present ข้อมูลกันเต็มที่ครับเราเลยได้รู้ว่านอกจากพัฒนาการที่ขยายตลอดเวลา
ทีมเข้ามาคุยค่ะ
นอกจากสามารถรับเรือท่องเที่ยวขนาดใหญ่
ค่ะ
นอกจากสามารถรับเรือเป็น bulk ได้แล้วเนี่ยนะครับ วันนี้สีหนุวิลพอร์ตเนี่ยนะครับมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
การด้วยได้รับการช่วยเหลือจากไจก้าของญี่ปุ่นมาลงเงินประมาณหมื่นล้าน
ค่ะ อืม
เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อยู่ติดกับท่าเรือเลยเพราะฉะนั้นธุรกิจไหนอยากผลิตแล้วส่งออกผ่านท่าเรือเลยก็จะไปที่สีหนุวิลแล้วใกล้ๆกันขอขอโทษนะครับห่างจากท่าเรืออีกสิบสองกิโลเมตรประเทศจีนนักลงทุนจีน
ที่นี่ ค่ะ ค่ะ อืม
มาสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เรียกว่าดิวตี้ฟรี
อื
ลงทุนไปแล้วประมาณเกือบเกือบแสนล้านบาท
ม เขตปลอดภาษีด้วยนะคะค่ะค่ะ
เกือบเกือบแสนล้านบาทผลิตเพื่อส่งออกนะครับถ้าผลิตแล้วขายในกัมพูชาก็เก็บภาษีไม่งั้นก็ส่งออกเลยที่มากันเยอะโอ้โหตอนนี้บริษัทจีนมาเยอะเพราะอะไรรู้ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่าแรงปัจจุบันค่าแรงจีนที่ว่าถูกแล้วเนี่ยเริ่มสูงขึ้น
ที่กัมพูชาเนี่ยต่ำกว่า
จ้างแรงงานจีนหนึ่งคน
เออค่ะ
เอาค่าจ้างนั้นมาจ้างแรงงานกัมพูชาจ้างได้หกคน
ได้ โอ้โหคิดว่าประมาณห้าแต่หกเลยเหรอคะอาจารย์
จ้างได้หกคนมีมีหนำซ้ำการมาผลิตที่กัมพูชานั้นยังได้สิทธิพิเศษทางด้านภาษี
โอ้โห ขนส่งง่าย เออใช
ที่จะส่ง่ออกไปอเมริกาไปยุโรปอีกหลายประเทศซึ่งประเทศไทยไม่มีแล้ว
อืมค่ะ ถามต่ออีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์ว่าของไทยเราเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรจากที่สีหนุวิลเนี่ยเขาเติบโตขึ้นค่ะอาจารย์
เราต้องร่วมมือกัน
ค่ะ
เราต้องดูธุรกิจไทยเนี่ยถ้าสนใจนะครับบางทีอยู่เมืองไทยอาจจะ
ค่ะ
มีเสียเปรียบทางด้านภาษีอยู่เมืองไทยที่ใช้โรงงานที่ใช้แรงงานเยอะอาจจะค่าแรงแพงไป
อืม ค่ะ
ก็อาจจะไปดูตรงนั้นเพราะสามารถดูและส่งออกได้เลยนะครับผมเองมองว่ารัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาควรจะจับมือพัฒนากัน
ค่ะ นั่นน่ะสิ
อย่าแย่งกันอย่าแข่งกัน
ค่ะ
อะไรเขาทำเก่งกว่าให้เขาทำอะไรเราทำเก่งกว่าเราทำอะไรเราทำร่วมกันและเป็นประโยชน์ทั้งสองสองฝ่ายเราทำ
อืมค่ะ
ผมคิดว่าถึงถึงจะเป็นประโยชน์และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเรื่องท่องเที่ยวเมื่อวานไปพูดที่พัทยา
ค่ะ
ต้องเชื่อมกันครับ
อืม
สีหนุวิลก็น่าเที่ยวแต่ไปเที่ยวที่เดียวก็เบื่ออ้าวรับมาเที่ยวพัทยารับมาเที่ยวตราดเที่ยวจันทร์เที่ยวพัทยาเสร็จไปเที่ยวสีหนุวิลบ้างผมว่าอันนี้เป็นภาพ
ค่ะ เออ หลายๆที่ค่ะ ค่ะ
การเจริญร่วมกันความร่วมมือกันแล้วก็มีความสุขร่วมกันครับ
ค่ะแน่นอนนะคะรายการของเราก็ดูแล้วรักดูแล้วรู้แล้วดูแล้วเข้าใจดูแล้วรวยด้วยอีกเรื่องหนึ่งค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมา AEC Plus Delivery สักครู่ค่ะ